สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของลำไยเลยนะคะ ไปรู้จัก 6 สรรพคุณของลำไยกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะลำไยนะคะ ช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยในการดูดซึมของแคลเซียมด้วยนะคะ เพิ่มแบคทีเรียที่จะมีประโยชน์ลดแบคทีเรียที่ไม่ดี ยับยั้งการเจริญเติบโต ของเชื้อโรคได้ด้วยค่ะ 2 นะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องในการบำรุงผิวพรรณ เพราะว่าลำไยนั้นมีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ เวลาที่เรามีความเครียดสูงๆนะคะ ในลำไยจะมีวิตามิน B12 จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองด้วยค่ะ 4. ป้องกันโลหิตจาง ลำไยนะคะจะมี ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยดูดซึมธาตุเหล็กนะคะ จึงช่วยป้องกันการเกิดโลหิตจางได้ค่ะ 5. เติมความสดชื่นให้กับร่างกาย เมื่อร่างกายเราเหนื่อยๆให้กินลำไยนะคะ เพราะในลำไยนั้นมีคาร์โบไฮเดรต น้ำตาลซูโครส ช่วยให้ร่างกายสดชื่น และก็มีพลังมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ลำไย เมล็ดของลำไยนะคะ แล้วก็ เอาไปบดเป็นผงผสมกับพริกไทยนะคะ และช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่นตัว แล้วก็เอานำมาทารักแร้ จะช่วยป้องกันการกำจัดกลิ่นตัวได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลำไยยังมีประโยชน์แล้วก็ยังมีโทษอีกนะคะ โทษของลำไยนะคะ ถ้าเรากินมากจนเกินไป ในการบริโภคลำไยนะคะ กินที่พอดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นลำไยสดก็คือ 6-10 ผลก็พอนะคะ แต่หากเป็นลำไยแห้งก็ทานประมาณ 2-3 เม็ดค่ะ เพื่อให้ได้สารอาหารที่เพียงพอและไม่มากจนเกินไปนะคะ ลำไยนะคะ ถ้า คนที่เป็นโรคเบาหวานหรือมีอาการอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเสียเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอนะคะ ห้ามกินลำไยเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะลำไยนั้นมีประโยชน์มากแค่ไหนก็ ถือว่าเป็นผลไม้รสหวานแล้วก็มีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ร้อนนะคะ หากกินมากเกินไปก็จะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นอยู่นั้นทำให้เจ็บคอมากยิ่งขึ้น หรือเป็นร้อนในมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe